รอยพระบาทแม่เมืองแห่งเมืองแม่ นำทิศไทยเที่ยงแท้มาแต่ไหน ทุกรอยธรรมนำทางทุกย่างไป ไทยกราบไท้รอยพระบาททุกยาตรา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง Exit Roll On มั่นใจไม่เคยหยุด สมัครหรือซื้อซิม Happy Social ใหม่จาก Happy กิฟฟารีน Face Contour Applicator
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่เกมเหลือเกิน
เกมโชว์ที่จะทำให้คุณผู้ชมทึ่งจนต้องร้อง
เฮ้ย
สัปดาห์นี้สารพัดความเชื่อเกี่ยวกับความกลัวของสัตว์จะถูกทดสอบ งูกลัวเชือกกล้วย ช้างกลัวหนู ตุ๊กแกกลัวปูน พร้อมมายาชวนทึ่งจากผู้ชายคนนี้
ผมจะวางไว้บนข้อศอกของผมนะครับ
และแจ็คพอตจตุระเหยที่คุณผู้ชมก็เคยเล่น
นะครับ
ไม่เคยเจอกระดาษแพงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ใช่ครับ แค่เปิดมาก็หอบแล้ว
ครับผม
นะครับเกมโชว์นะครับที่คุณเองก็สามารถร่วมสนุกไปกับเราได้นะกับเรื่องราวมายาความเชื่อเหนือคาดประหลาดใจแถมเนี่ยนะฮะยังได้ความรู้อีกต่างหากนะครับ
ครับผมทุกวันพฤหัสครับเวลา ห้าทุ่มสี่สิบ ครับผม
ถูกต้องแล้วนะครับและถึงแม้ที่สุดเนี่ยพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่นะครับนอกจากการที่ชาวไทยทั่วประเทศนะฮะจะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วนะครับยังเป็นวันที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับคุณแม่ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมอย่างเขาบอกกันไว้นะครับคำว่าแม่แม่นี้มีความหมาย
ครับ
ขอขยายสูงล้ำคำว่าแม่
ครับ
ฟ้าว่าสูงสูงสุดฟ้าสุดตาแลคำว่าแม่แม่นี้มีพระคุณสายนาทีแท้ๆเรียกแม่น้ำข้าวทุกคำเรียกแม่แม่โพศพสองนิ้วมือสองนิ้วเท้าเข้าสมภพผืนพิภพยังเรียกแน่แม่พระธรณี
โอ้โห
แม่ของเราไม่ใช่ยาคูรีบกตัญญูก่อนหมดอายุ
โอ้โห มีอีกไหม
ยังมีอีกครับ
ครับ
จำไว้ให้มั่นนะครับสำหรับวันแม่นี้นะครับผมเขียนกลอนใส่การ์ดไปให้คุณแม่ก็ได้
ครับ
ผมมีกลอนดังนี้ครับรับรองแม่ซึ้งแน่นอน
อะไรครับ ครับผม
พุทธังเอากระตังใส่ตู้
ครับ
ธัมมังเอากระตังใส่ตู้
ครับ
สังฆังเอากระตังใส่ตู้
ครับ
พระไม่อยู่ทุบตู้เอาสตัง
ไม่ แม่ไม่ได้ อย่างนั้นได้ไงเราจะไปทุบได้ไงบ้าไม่ใช่แล้ว นะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับคิดว่าทุกวันเนี่ยก็คือวันแม่นะครับแล้วก็
ครับผม
อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลคุณแม่ของตัวเองให้ดีที่สุดทุกๆวันเท่าที่จะทำได้ละกันนะครับนะฮะแต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับกลับมาอยู่กับช่วงเวลาของเกมเหลือเกินของเรานะครับก็ต้องมาอยู่ใกล้ชิดกับแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับซึ่งพวกเขาก็พร้อมแล้วนะครับไปพบกันเลยนะฮะป๋าเต็ดนะครับคุณกระแตแล้วก็คุณธงธงครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกแล้วเป็นสัปดาห์ที่2แล้วด้วยนะครับเชื่อว่าทั้ง3ท่านนี้ก็พร้อมจะมาลุ้นกับเราตลอดทั้งรายการแน่นอนเพราะฉะนั้นเชิญทั้ง3ท่านประจำแท่นได้เลยนะครับ โอ้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากติกาการแข่งขันของเราก็เหมือนเดิมนะครับกับการสะสมคะแนนนะฮะจากคำถามในเรื่องของมายาความเชื่อและเหนือคาดนะครับคนที่สามารถสะสมคะแนนได้สูงสุดนะฮะก็จะเข้าไปลุ้นนะฮะสำหรับแจ็คพอตจตุระเฮ้ย4ครั้งแสนนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะฮะกับคำถามแรกของเราในหมวดความเชื่อครับ
ครับผม
โอเคเราก็อยากจะถามผู้เข้าแข่งขันของเราก่อนดีกว่านะครับทั้ง3ท่านเลยนะครับเคยได้ยินเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับ ว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมีความกลัวอะไรยังไงบ้างเคยได้ยินบ้างไหมครับ
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นว่าสัตว์อะไรกลัวอะไรเลยฮะ
แมวกวนน้ำ
มีกระเทยกลัวชะนีอะค่ะ
<laughs>
อันนี้ถูกเลยนะคะเพราะชะนีเขาร้องเรียกไปแล้วไงกระเทยจะร้องเรื่องอะไรล่ะ
ครับผม มันมีสิ่งของอะไรหรือว่ามีอะไรที่สัตว์แต่ละชนิด
ลิงกลัวกะปิอย่างเงี้ยเคยได้ยิน
ลิงกลัวกะปิ
ลิงกลัวกะปิพอได้กินกะปิแล้วลิงไม่ชอบอย่างเงี้ย
ลิงไม่ชอบป๋าแล้วครับเคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินเรื่องงูกลัวเชือกกล้วย
งูกลัวเชือกกล้วย
งูกลัวเชือกกล้วย
อันนี้เคยได้ยินมาบ้างใช่ไหมครับ
ทางทีมงานเราก็สนใจเหมือนกัน
ครับผม
ดังนั้นครับเราถึงกับว่าเอามาพิสูจน์กันในสตูกันเลย
ตรงนี้เลยนะ
เสียงปรบมือให้กับพี่หนูสันติศักดิ์ครับผม
เชิญครับ
พี่ครับช่วงรับไหว้พวกผมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเอางูขึ้นมาพังงาด
นี่ตอนนี้ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับเป็นงูพันธุ์อะไรยังไงครับ
อันนี้เป็นงูหลามครับ
งูหลาม
อายุประมาณปีหนึ่ง
หนึ่งอย่างที่เราเนี่ยอยากจะรู้กันมากๆเลยครับป๋าเต็ดอยากดูใกล้ๆฮะ
ไม่อยากเลยครับ
ไม่เอา
นี่เป็นความฝันของผมเลยฮะ
ครับผม
ออกรายการทีวีใกล้ๆงูเนี่ย
ครับ นี่อยู่ห่างขนาดนี้
ใช่ฮะมันห่างกันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ใกล้
กลับมาล้อเล่น
ถ้าใกล้อย่างนั้นว่าไปอย่างนี้มันไกลจะตายอ่ะ
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่
ไม่ตลกกับ
นี่เร็ว ก็อยู่ตรงนี้
ก่อนโอเคนะครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้ป๋าเต้ของเราเนี่ยบอกไปว่าเนี่ยเคยได้ยินเรื่องของความเชื่อที่ว่างูเนี่ยกลัวเชือกกล้วย ครับอยากให้พี่หนูเนี่ยช่วยอธิบายนะครับในฐานะที่เป็นคนที่ใกล้ชิดกับสัตว์ประเภทนี้พอสมควร
คำเขาพูดกันไว้ว่างูกลัวเชือกกล้วยเนี่ย
ใช่
ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
คนโบราณเวลาสมมติว่าเดินไปท้องนาเดินไปข้างถนนข้างทางไปเจองู
ครับผม
จับงูได้ตัวหนึ่ง จะเอาเชือกที่ไหนผูก เชือกที่หาง่ายที่สุดก็คือข้างทางซึ่งมีต้นกล้วยมากมาย ก็จะเอาส่วนที่แก่ที่สุดเนี่ยทางมาแล้วก็เอามาลูดๆเอาใบออกก็เหลือก้านมาแล้วก็ไปจุ่มน้ำ พอจุ่มน้ำเสร็จมันจะได้เกิดความเหนียว
อ๋อครับครับ
แล้วเขาก็มาผูก
อย่างนั้นพี่ก็มัดงูได้สิครับ
เดี๋ยวแสดงให้ดูก็ได้ครับ
เอาละครับ นั่นเท่ากับว่าวันนี้เราจะได้พิสูจน์ความเชื่อเรื่องงูกลัวเชือกกล้วยกันสดๆในสตูเลยครับ
เลื้อย เร็วไหมเอ่ยว้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระวังนะลูก
เสียงเขานะครับ
อันนี้เป็นงูที่ดุนะครับ
ดุใช่ไหมครับผมจะอยู่ห่าง ใจเย็น มันพุ่งได้ไหม
อ๋อนี่ฮะ
เฮ้ยเนี่ยมัน
นี่เอาเชือกเจาะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับเจ้างูมันไม่ได้กลัวเชือกกล้วยอย่างที่เราเข้าใจเลยแถมมันยังฉกใส่เชือกอีกด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ให้ดู
อาจจะให้ดูว่าเขาไม่กลัวนะครับจริงๆแล้วเขาไม่กลัวเชือกกล้วย
อันนี้เป็นเชือกกล้วยที่เราจุ่มน้ำไว้แล้ว
อันนี้จุ่มไปแล้วนะครับ
นี่เขาจะจับงู
คุณผู้ชมครับวิธีการใช้เชือกกล้วยจับงูที่จะได้ชมต่อไปนี้คือวิธีการโบราณที่เป็นที่มาของคำว่างูกลัวเชือกกล้วยนั่นเองครับจับตาดูดีนะครับคุณผู้ชม
เขาก็
โอ้ โหกระตุกเลย อ๋ออุ้ยแล้วเชือกมันก็เหนียวมาก
เชือกมันคือมันโดนน้ำมันก็จะเหนียวอะครับตามธรรมชาติ
ทีนี้ก็จะมัดเขาได้แล้ว
ครับ
โอเค
อันนี้หลังจากที่เรามัดแล้วนะครับ มันก็ยังจะฉกอยู่เหมือนเดิม
ครับ แต่นี่ก็ดูไม่หมดพิสงเท่าไหร่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามัดเขาแล้วเนี่ยมันก็อยู่
เขาก็ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ความจริงแล้วเนี่ย งูเนี่ยมันไม่ได้กลัวเชือกกล้วยอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
อ้าว